สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Tei CH คนหล่อเช่นเคยนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Anime Fighter นะครับที่มาเล่นกันมาประมาณ ห้า เดือนได้นะ บอกเลยว่าโคตรนานนานมากๆจริงครับทุกคนก็หลังจากนี้นะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวนะครับคือผมเล่นมาประมาณ หนึ่ง วันจะ สอง วันได้แล้วนะสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับก็คือผมเห็นว่ามันมาแบบคูณห้าเลยก็น่าจะกลับมาเล่นก็ลองเล่นดูนะครับก็บอกได้เลยนะว่าเสีย Robux แม่งโคตรเยอะนะครับกลับมาเล่นทีก็ต้องซื้อ game pass อะไรใหม่ๆนะครับแล้วผมก็ได้ทำการนะตอนเนี้ยผมไปสุ่มได้ lucky หรือว่าเป็น passive lucky มาตอนนี้ luck ผมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับแล้วก็ผมสุ่มไปตอนนี้ผมได้ ดี วาย มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับเป็นตัวไคโดกับตัวกิวเมนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูว่า อี สิบเอ็ด ตัวเนี่ยเราจะได้อะไรเพราะตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณ สาม ชั่วโมงมั้งแล้วเสียผมปรับไว้ก็คือผมปรับแบบอย่างเงี้ยไว้หมดเลยนะจนถึง mythic shiny ก็ปรับไว้นะครับก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ ดี วาย สักหนึ่งตัวก็ยังดีนะทุกคนครับโอเคมางั้นก็ก่อนที่จะไปดูคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องชายอาร์ Robux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และ วี พี Server rate เจ็ดโคตรคุ้มน้องชายและตอนนี้มีบริการ game pass rate สิบเช่น Anime Punching Anime Fighter และเกมอื่นๆอีกและบริการเติมเกมออนไลน์อีกหลายเกมแถมยังมี toy code ให้ไปสุ่มกันด้วยใครที่สนใจพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับน้องชายก่อนอื่นก่อนใดนะครับก่อนที่เราจะมาดูตัวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะมารีวิวว่าเล่นหนึ่งวันเนี่ยเรามาได้ขนาดไหนนะครับทุกคนก็เอาง่ายๆสำหรับที่ผมคิดไว้นะ Anime Fighter เนี่ยผมกลับมาทำจริงๆนะครับแล้วก็อาจจะมีลงคลิปอย่างน้อยนะครับอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะทุกคนก็รอดูกันได้เลยนะครับน้องชายโอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะมาเปิดกันแล้วนะครับว่า สิบเอ็ด ตัวเนี้ยเราจะได้อะไรกันบ้างทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมขอสองไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ก็พอปุ๊บได้ ดี วาย ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโหบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้สักตัวนะครับ ดี วาย ไม่โผล่เลยนะครับโอ้โห นี่มี lucky โคตรเยอะ ดี วาย ไม่โผล่แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนมาโอเคมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวรหัสให้ทุกคนดูดีกว่านะครับว่าเราเล่นไปเนี่ยเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับเล่นมาหนึ่งวันโอเคโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับที่ผมได้มาก็คือเนี่ย rank ตอนนี้ตอนแรกผมอยู่ rank noob นะครับก็จะรับของกัน โอเคเนี่ย rank noob นะครับผมก็เล่นมาจนถึง rank hero แล้วนะครับทุกคนก็ไอ rank พวกนี้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยทำที่หลังแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวทำแน่แหละเอาจริงๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆทุกคนพี่ก็เติมไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องตาม meta ให้ทันแต่ว่าผมคิดว่าคือเอาแค่ตามทันก็พอนะครับไม่ได้แบบอยากจะโหดอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ทำคลิปเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูโอเคมาก็อย่างแรกคือได้ตัวนี้มานะครับ passive หาง่ายมากครับทุกคนเพราะผมเติม game pass ที่มีชื่อว่า luck passive ไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับทุกคนใครที่อยากจะเติมก็ร้านเราบักเลยครับน้องชายแล้วก็โบรุโตะติดปีกครับอันนี้คือผมสุ่มได้จากตัว mythic ธรรมดานะครับก็เลยมาทำเป็น craft ใช้นี่เลยนะครับทุกคนครับส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับได้มาก็ตามนี้เลยครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญผมได้ตัวรับมาเยอะมากนะครับนี่โอเค แล้วผมก็ได้กร shiny มาแล้วทุกคนแต่ว่านี่เป็นร่างธรรมดานะทุกคนครับอ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของผมทำเจาะไว้ถามว่าพี่เต้ยครับตอนนี้พี่ต้องเจาะเจ้าไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมิลิม shiny ด้วยเพราะว่าเวลตัวเนี้ยมันตันนะครับเหมือนน่าจะ bug อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอีกประมาณสามสิบกว่านาทีก็แป๊บเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปห้องกาลเวลาเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อเร่งนะครับผมโอเคนะครับ Time Chamber นะครับก็ถ้าคลิปนี้นะครับถึงสามอะไรนะครับพี่ก็ว่าจะเติมมาเนี่ยไอคูณแปดนะครับหรือว่าราคาประมาณ สองพัน Robux นะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะให้พี่เติมนะครับก็กดไลค์ถึงสามอะไรนะทุกคนครับหาเรื่องเสีย Robux กูอีกแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนโอเคมาก็อันนี้เราก็จะเข้าห้องกาลเวลากันแล้วส่วนตัวนี้นะครับที่เราได้มาคือเป็น ดี วาย Shiny อันนี้คือเป็น ดี วาย ธรรมดาที่ผมทำเป็น Shiny ทีหลังนะครับเพราะว่าผมได้ใช้ผล ดี วาย แต่ตรงเนี้ยเอออันนี้ผมไปซื้อมานะครับทุกคน <laughs> ผลละประมาณสองบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคือเดี๋ยวนี้มันมี trade ใช่ไหมเออคือมันเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับจากเมื่อก่อนนะทุกคนก็ใครอยากให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้บอกได้เลยนะครับแล้วก็ได้มาอีกตัวนึงคือกิลเมครับ ดี วาย ครับผมแล้วผมก็ทำเป็น shiny นะทุกคนแล้วส่วน buff นะครับเราก็ใช้ buff อ่าเป็นบอสคูณสองนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องแบบเอาเน้น ดี บี ซี อ่ะผมก็เลยใช้ buff บอสนี่เลยครับเพราะว่าอย่างแรกอ่ะคือผมก็มี buff บอสอยู่แล้วก็คืออันนี้อันนึงนะนี่ แล้วสามร้อยห้าเหมือนกันคือก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วถามอีกอันนึงพี่เต้ยครับพี่ทำไมพี่ต้องเจาะมิลิมเพราะว่ามิลิม shiny พี่เนี่ยเวลวันตันนะครับมันน่าจะ bug ตอนที่พี่กลับมาเล่นนะครับก็โคตรดีนะดีมากนะทุกคนอีกยี่สิบแปดนาทีเห็นปะใกล้ละ <laughs> บอกเลยนะว่าใกล้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูว่าเจาะรูแล้วเนี่ยผมจะทำผมจะหา passive ให้เจ้ากรตัวนี้หรือว่าเจ้ามิลิม shiny เนี่ยครับร่างกรเนี่ยแหละเออมาทำเป็น Giant อีกขั้นหนึ่งคืออยากได้ Giant สองขั้นเลยนะครับมันจะได้แบบตัวโคตรใหญ่นะทุกคนเออก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ ดี บี ซี พี่อันนี้น่าจะเป็นทีมรองนะครับทีมรองอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าสี่ นะครับก็ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับพี่นะแต่ว่าเป้าหมายที่พี่คิดไว้ผมอยากได้สัก ห้า หก อี ขึ้นก็ก็โอเคแล้วครับน่าจะพอไหวอยู่อะพอเล่นตามเหมือนเขาได้อยู่นะครับก่อนที่อีเวนต์จะหายนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับรหัสพี่นะทุกคนที่เล่นมาหนึ่งวันแล้วนะครับก็ได้โบโรตงโบโรโตะมาส่วนหินนะครับใครนะครับทุกคนอันที่พี่ต้องขอเป็นแบบเขาเรียกว่าไงขอแบบอนุญาตขอบริเขาเรียกว่าขอได้ให้ทุกคนนะครับบริจาคนะใครที่มีหินอยากจะให้พี่อะไรให้ได้เลยนะเพราะว่าพี่น่าจะเอามาทำแบบว่าเขาเรียกว่านะทุกคนอ่าเป็นทีมนะครับอันนี้เป็นทีม lucky ของพี่นะทุกคนครับเดี๋ยวจะให้ดูว่า lucky พี่มีอะไรบ้างนะครับ นี่ lucky พี่ก็จะมีสีส้มนะครับประมาณสี่อันนะทุกคนแล้วก็สีฟ้าสามอันนะครับแล้วก็จะมีสีรุ้งหนึ่งอันนะครับก็ตอนนี้กำลังหาสีรุ้งให้ครบหมดอยู่นะครับทุกคนครับก็เป็นกำลังใจนะขอให้พี่หาได้เร็วๆดีนะทุกคนครับก็กดไลค์นะเป็นกำลังใจถ้ายิ่งกดไลค์เยอะๆเนี่ยพี่ก็ยิ่งได้เร็วนะทุกคนเกี่ยวไหมเกี่ยวแหละเอาจริงอันนี้ก็จะเป็นทีม damage ของพี่นะครับใช่ปะเนี่ยบางทีมันก็เปลี่ยนไปตามเรื่อยๆอ่ะเพราะผมก็เรื่อยๆครับทุกคนเห็นไหมมันก็ยังไม่ตรงผมก็ลบได้ครับเนี่ยลบได้แล้วก็ใส่ใหม่ ดี เอ็ม จี damage ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นทีมโกนะครับหรือว่าทีมปั๊มเงินของผมนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะรอแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรอไอ้ตัวนี้ครับทุกคนนี่ก็คือไอ้ตัวเจาะตัวนี้นะครับอีกประมาณแป๊บเดียวอุ๊ยได้แล้วเหรอเอ่อ ready to wish น่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเอาเลยดีกว่าทุกคนถ้าได้แล้วเราก็จะทำการนะครับมาเพิ่มเป็นผมจะได้ buff แจ้งอีกอันหนึ่งอะถ้าได้นี่คือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อันนี้ โอเค ตรงนี้แหละเอาไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ ใช่ไหมอันนี้คือได้เหรออันนี้คือได้เหรอครับทุกคนนี้ผมไม่รู้นะเนี่ยคือได้เหรออันนี้คือดูดูตัวโคตรใหญ่อะผมอันนี้ผมใช้ใช้ skin ก่อนนะผมชอบตัวกรอยู่แล้วนะมันเท่ดีอ่ะเดี๋ยวไป passive กันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน อันนี้น่าจะได้แล้วป่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ ได้หรือยังนะลองก่อน อ้าวได้แล้วอันนี้ถูกใช่ปะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการนะทุกคนครับหมุนให้มันนะทุกคนเรามีทั้งหมดตอนนี้สิบนะครับแต่ว่าผมก็น่าจะหมุนให้ได้ใจแอนอีกตัวหนึ่งแล้วกันถูกใช่ไหมเนี่ยโกแบบหมุนพลาดอะไรเงี้ยเออปึ๊บ ไปขอแจ้นไปขอแจ้นเลยอยากรู้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราเปิดเสียงด้วยดีกว่าอ่าเสียงนี้บอกเลยว่าเป็นเสียงแห่งความเกลือที่สุดนะครับ แต่ถ้าได้ทองก็ก็โอเคนะไม่ได้อะไรมากครับเอาจริงเฮ้ยกลับมากับการสุ่มเกมกาชาอีกแล้วนะคือแม่งเป็นเกมที่เกลือที่สุดละเอาจริงนะเกมเนี้ยแต่ถ้าคนดูกดไลค์ตอนเนี้ยแล้วกดติดตามผมเนี่ยบอกเลยว่าจะได้ผมโชคดีขึ้นนะคนดูไม่รู้หรอ อันนี้เอาจริงนะอันนี้เอาจริงแล้วใครเนี่ยครับที่มีเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้โกลี่อันนี้คือผมเติม passive มาแล้วเนี่ยเกมพาร์ท passive มันจะช่วยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เลยอะ ขอเถอะ แล้วใครที่มีสลามนะครับถ้าผมเกลือรอบนี้บอกเลยว่าต้องให้ทุกต้องให้น้องๆทุกคนนะครับพึ่งแล้วผมต้องพึ่งน้องๆทุกคนนะครับใครมีก็บริจาคได้นะเอาแค่แบบถ้าน้องไม่ได้ใช้ก็บริจาคให้พี่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นด่านเก่าแล้วถ้าน้องคนไหนมีนะเฮ้ยรถถังเหรอไม่เอาอุ้ยอันนี้ก็ดีดีมากเอาดีปะวะ เกิดความโลภในตัวแต่ว่าเหมือนเดิมครับทุกคนถึงมันจะ damage คูณสองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะอยู่ที่ใจแอนนะครับเพราะว่าเราอยากได้ใจแอนนะครับทุกคนเอาจริงๆอยากได้ใจแอนมากเฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดเถอะ โก้เหรอ โอ้โหนิดเดียว เกมแม่งดีมากครับทุกคนแต่ได้ใจแอนนะ ถ้ารถถังมาก็ก็ก็ไม่เอาอ่ะเอ้ยแบบรถถังมาก็น่าสนใจอยู่ครับทุกคนแต่อยากได้ใจแอนมากกว่าเว้ยคือเอาจริงผมชอบตัวที่มันแบบใหญ่ๆอ่ะมันดูเท่เว้ยเข้าใจไหมทุกคน อันนี้น่าจะเกลือครับไม่ต้องดูอะไรมากเลยสงสัยเราต้องเสียอีกพัน Robux แล้วนะครับผมจะเสียครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนถ้าไม่ได้ก็ก็เดี๋ยวรอผมไลฟ์แล้วกันน่าจะได้ไลฟ์อยู่แหละถ้ามันไม่ได้จริงๆนะน่าจะได้ไลฟ์อยู่ครับทุกคน ใครที่มีเตรียมตัวเลยนะคลิปนี้น่าจะลงตอนช่วงเย็นๆอาจจะไลฟ์ตอนดึกๆนิดนึงนะครับใครที่มีก็ตามนั้นนะครับมาบริจาคกันได้นะทุกคนสลามโอเคตอนนี้นะครับผมเสกมาแล้วอีกสิบอันนะทุกคนครับมาสุ่มไปอีกสิบรอบ ขอร้อง ขอร้องโอ้โหดูทรงน่าจะได้มงกุฎ <laughs> ได้ genius เดี๋ยวจะเชื่อครับทุกคนโคตรเกลือ รอบนี้เราจะสุ่มโดยการเราเราไปที่ตัวทีครับเพราะว่ามันเป็นชื่อช่องแล้วครับคนดูเต้ย CH มาโชว์ของพี่มันจะได้หรือเปล่า แล้ว คืองงนะว่ามันจะเอาลักกี้มาทำไมนะครับผม จะเอาลักกี้มาทำไม ก๊อตก็ได้เนี่ยก๊อตเจนเฮ้ยได้ทองเฉยโอ้โหได้ทองครับทุกคน แม่งเอ้ยเกลืออีกแล้ว ใครมีเทคนิคเกี่ยวกับเกมนี้บอกได้นะผมจะกดตัวทีเลยครับเพราะผมเชื่อในในตัวทีครับทุกคนมันน่าจะได้ เอาตรงว่าเกมแม่งดีมากครับคือตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ย ความเกลือเนี่ยมันไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับ กลับมาเล่นก็คือเกลือเหมือนเดิมเกมเนี้ย เฮ้ยขอเจเอ็นไปเจเอ็นมันไม่ยากหรอกเว้ยเพื่อนเอาจริงนะเพื่อน love เกมเนี้ย give Giant เถอะ I want Giant นะ bro you know เราน่าจะได้เกลือนะทุกคนครับ เพื่อนน้องทุกคนนะครับพี่ยอมเสียอีกพัน Robux พี่ยอมเสียทุกคนรอบสุดท้ายแล้วนะมาเรามาเสกกันแล้วทุกคน เราเสกมาแล้วอีกสิบอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะให้คนดูมาบริจาคกันแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้จริงๆนะเจแอนอ่ะ ก็จะให้ทุกคนดูบริจาคกันแล้วกันนะครับเออก็รอพี่ไลท์น่าจะช่วงตอนดึกๆเลยนะครับนี่เขาพูดไว้แล้วคือมั่นใจว่าน่าจะ สวยอุ้ยอยากรู้ว่าตัวมันใหญ่แค่ไหนโอเคครับเราพอใจแล้วเหลือแปดอันโอ้โหตัวมันใหญ่แค่ไหนวะทุกคน ปึ๊บ โอ้ fucking shit ทุกคนตัวโคตรใหญ่ ตัวไม่เดี๋ยวผมลองเทียบกับบอสดิบอสบอสอยู่ไหนวะ นี่มา มาเลย ใหญ่กว่าบอสปะเนี่ยโอ้ยพอกับบอสเลยครับทุกคนใช่ปะโอ้โหพอกับบอสเลยตัวโคตรใหญ่ครับ โอ้โหเดี๋ยวเราจะทำตัวใหญ่กว่านี้อีกนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะเจาะเรื่อยๆครับทุกคนครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมน่าจะยัดไอ้ตรงนี้ไปครับให้มันเป็นเจาะรูที่สองนะครับผมโอเคมาก็คลิปนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดี พี ซี ผมก็อยากให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ประมาณไหนแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สาม อี นะครับแต่ว่าก่อนที่อีเวนต์จะหายไปเนี่ยแล้วทุกอย่างออกมายัดตู้อะไรเรียบร้อยอ่ะผมจะได้สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด อี นะก็เดี๋ยวจะมาดูว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้รีวิวนะครับกลับมาเล่นได้สองวันหรือวันหนึ่งแต่ว่าผมเติมไปประมาณอันนี้พูดตรงๆนะครับเสียไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น Robux แล้วนะครับถ้าตีเป็นเงินจริงก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับนี่ยังไม่รวมของที่ผมเสียไปเกี่ยวกับการพวกผลมงผลไม้หรือว่าพวกหินอีกนะครับก็เอาตรงก็เสียไปประมาณพันกว่าบาทแล้วนะกลับมาเล่นก็น่าจะผมคิดไว้น่าจะไม่เสียเยอะกว่านี้แล้วนะครับน่าจะพอแล้วแหละอันนี้คือกลับมาเล่นมันก็น่าจะเสียเยอะนะทุกคนครับก็ใครที่อยากจะพี่ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับคอมเมนต์กันเยอะพี่ยิ่งชอบนะอย่าคอมเมนต์แบบหนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบอกนะคือคอมเมนต์ที่แบบมันมีความรู้หรือว่าคอมเมนต์ที่แบบคุยกันหรือว่าถามพี่หรือว่าอะไรก็ได้แนะนำพี่อะไรก็ได้นะครับอย่าหนึ่ง สอง สามพอแค่นั้นนะทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see ทุกคนบ๊ายบายครับน้องชายไปด้วยสำหรับกรที่เท่ที่สุดในจักรวาลของพี่นะน้องๆตัวโคตรใหญ่นะครับโอเคเจอกันครับผมใจเกเรไปแล้วทุกคน